สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนศรีจันทร์ ทางหลวงหมายเลข 12 ฝั่งมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ขวามือจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นนะครับ จะอยู่ฝั่งขาออกนะครับ วันนี้ผมมาติดต่อธุระที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เลยจะพาขับรถชมบรรยากาศในมหาวิทยาลัยกันนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น เปิดทำการสอนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 เดิมทีเป็นแค่วิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เปิดสอนระดับวิชาชีพและวิชาชีพชั้นสูง แต่คนทั่วไปจะเรียกวิทยาลัยไทยเยอรมัน เนื่องจากเกิดจากความร่วมมือของไทยและเยอรมัน ในการจัดตั้งวิทยาลัยเพื่อทำการเรียนการสอนด้านเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆ ให้นักศึกษาทางภาคอีสานนะครับ ซึ่งในปีพ.ศ. 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ได้เสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ในปี 2509 ก่อนที่จะได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยในเวลาต่อมานะครับ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีพื้นที่ทั้งหมด 106 ไร่ เปิดทำการสอน 3 คณะนะครับ ได้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม และบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ